เมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้คุณสักทีก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าคุณกับเขาความสัมพันธ์มันเป็นยังไงนะตอนนี้นะคะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณเนี่ยพร้อมท้าชนเต็มที่นะลุยเดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้านะจีบเอ้ยลุกเอ้ยทำให้เขารับรู้เต็มที่เลยนะว่าคุณรู้สึกดีๆกับเขาแต่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยยังมีกำแพงอะไรบางอย่างนะ ยังไม่เปิดใจสักทีคุณรุกขนาดนี้แล้วมันยังไม่ชัดเจนอะนะมันก็เลยทำให้คุณสงสัยนะว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้คุณสักทีอ่ะขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณแล้วเริ่มเปิดใจให้คุณบ้างหรือยัง ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะว่าเอาจริงๆเขาเปิดใจให้คุณแล้วนะและทุกครั้งที่คุณไปเล่นกับใครไปอยู่ใกล้ใครเนี่ยเขามีความรู้สึกหึงรู้สึกหวงรู้สึกห่วงคุณแล้วนะ เป็นไปได้เลยว่าเขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะถ้าถามว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้คุณจริงๆเขาเปิดใจให้คุณไปแล้ว เขารับคุณเข้ามาอยู่ในหัวใจนานแล้วนะ ดูเหมือนว่ายิ่งคุณนะ สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองมากขนาดไหนนะยิ่งคุณมีความสุขร่าเริงแจ่มใสมีพลังงานดีๆพลังงานบวกนะ เป็นความสุขเคลื่อนที่ที่ไปอยู่ใกล้ใครก็มีความสุขยิ่งคุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองแบบนี้มากขึ้นนะอาการเขาจะยิ่งเริ่มออกค่ะ นะในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันจะยิ่งออกชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะถามว่าเขาเมื่อไหร่จะเปิดใจให้คุณต้องบอกแล้วว่าเขาเนี่ยเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าตอนนี้นะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาเริ่มหึงเริ่มหวงเริ่มห่วงเริ่มมีทีท่าที่แบบว่า รู้สึกกับคุณพิเศษแล้วนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องรักตัวเอง อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองมีคุณค่าเสมอพัฒนาตัวเองให้ดีนะคิดดีพูดดีทำดีร่าเริงแจ่มใสทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะพัฒนาตัวเองอย่าหยุดเด็ดขาดนะรักตัวเองชื่นชมตัวเองขอบคุณตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขมากๆยิ่งคุณมีพลังงานดีๆแบบนี้เสน่ห์คุณยิ่งมาและเมื่อเสน่ห์ของคุณมามันจะทำให้คุณอยู่กับใครใครก็รักคุณค่ะ และเมื่อใครๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณก็รักคุณแน่นอนว่าตัวเขาเองก็จะยิ่งเปิดใจให้คุณมากขึ้นมากขึ้น ถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะเปิดใจให้คุณต้องบอกเลย ตอนนี้เขาเปิดใจให้คุณแล้วและเขาคลั่งรักคุณหนักมากด้วยนะภายในปีนี้